ทุกคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร ปิงครับ มันคือปิง ดู
โอ้ยเจ็บแผล
เออพร้อมกันด้วย อ่ะ โชว์หน่อย
เอออันนี้ก็ออกเนี่ย
อ่ะพร้อมกันเลยครับ
ให้ออกพร้อมกันเลยเป็นยวงเลย
ปิงครับก็เรียกว่าปิง ปิงทะเลออกพร้อมกันเลยครับ
อ
วิ่งมันปล่อยยาง
ื ม
เป็นเพราะหนูกินผักเปล่าแม่
ฮะ
มีกี่แล้วอ่ะ
เพิ่งจะกินเนี่ย
ไม่มีหรอกไม่มีกิน
ไหนน้องฝันจิ้มดูไหม
ก่อนเอากระดาษชู่มาให้ยาย
มัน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 สีดำ
จมูกเองตอนนี้ดิ
เดี๋ยวจะเลอะผ้า
จมูกเขาจะผึ่ง
อ่ะเบงนายเบงอืม
โอ้ยหัวปะ โอ้ยหลับหลับ
อืมขวัญจับ
สบายของขวัญดึงแล้วลูก
อืมขี้ดำครับเด็ก
ดึงในแค่นั้นจะไปพอเช็ดน้องเหรอ เดี๋ยวมันจะเลอะผ้า
เขาจะขี้พร้อมกันครับ
เลอะและ
ดูจูดูจูอันนี้อันนี้อันนี้จูพี่ อันนี้จูสิทธิ์พี่ อันนี้จูสิทธิ์น้องอุ้ย
<laughs>
อีมันมันเหนียวด้วยอ่ะ
อืม
เปียกปูนครับ
แย่ เฮ้ย
ชายกลางกับชายเล็ก
อืม
ขวัญดึงกระดาษชู่มาอีกแล้วลูก
อืมอืม
อ่ะ
กินเอ้ยไม่เอา
แล้วเขาไม่ได้เขาไม่ให้น้ำจิ้มมามั่งเหรอ
เกลียดที่สุดคือขี้เด็กกับกระอาเด็กครับ
ของขวัญออกไปยายจะทำงาน
เดี๋ยวเหยียบขี้นะลูก
อันนี้คือหมาหัวเน่าครับ ไปที่ไหนก็โดนไล่ <laughs> สะใจโก อาหมาหัวเน่า ไปไหนก็โดนไล่
อ้าวไปไปไปหยิบไปที่ตรงไหน
เอาหยิบหยิบขี้ ไม่เอาพี่เกลือแหยง
ไปไหนแล้ววะผ้า ผ้าที่เปียกไปไหนอะของขวัญ
นี่ไง
ไง
ถูกยังลูก
ไม่เอามันน้องหนูอ่ะ
พี่ก๊อฟดึงกระดาษช่วย
ขี้น้องหนูอ่ะไปเร็ว เอาขี้น้องไปทิ้ง
ก๊อฟมึงเป็นฝ้าเหรอเขาบอกว่าเอาขี้เด็กอ่อนเนี่ย
ไม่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 
แก้ฝ้าสมังดีนักแหละ
ไม่เด็ดขาด
ไหนเอาผ้าเปียกมาให้แม่เร็วมา
ไหนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตาเอามากินกับข้าวเลย